งั้นมันก่อนมันก็เบรกเราไม่ได้แล้วป่ะ
เฮียแล้วใส่รูปเพนกวิน sniper ด้วยที่มันโหดแน่เลย
เป็นขึ้น sniper
อันนี้คือเหตุผลที่มันจะโหดใช่ไหม
ใช่ใช่มึงลองใส่ดิมึงลองใส่เพนกวิน sniper มันอาจจะโหดด้วย
ตัว line up นี้
Go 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 go
Go go
go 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 go
Nice one.
นี้ปั๊บ
Go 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 go.
เฮียเลยอยากได้จอสัก
โอ้ nice try, nice try.
เหรอ
Nice try. Nice try, nice try.
โอ้ nice try, nice try. โอ้สวยแล้วเพื่อนสวยแล้วสวยแล้ว
Nice one, nice one.
โอ้
ก็เดี๋ยวนี้คนเก่งเยอะเนาะ
เฮียรู้ได้ไงวะไอ้แฟงรู้ได้ไง มึงทำเสียงเหรอ
เออไอ้เฮีย
ตก
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเชี่ยเอาละเอาละ
มันเก่งกันจังวะ
ข้างใต้ข้างใต้
Enemy remaining.
ข้างใต้เลย
Nice one, guys.
101 Chamber
วิ่งไปไหนเฮียแฟงวิ่งตามเป็นแฟนคลับเลย
Spike down.
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
ข้างบน
Team A.
Nice, nice, nice.
Spike planted.
ไม่คิดหรอกว่ามึงอยู่นี่
One enemy remaining.
Nice one, nice one.
ใช่โดเออ win ง่ายๆแบงค์ไม่เอาหรอก
ไอ้เหี้ย
มันต้องแบบ
win ที่ต้องยิง
เออยิงฟรีๆแบงค์ไม่ชอบ
Remaining.
Holy shit.
Nice one, guys.
โอ้ย
พอจะชนะก็คือแบบ 5-0 อย่างเงี้ยเหรอดี
ฟอร์เลด
เอามามามา
จะข้างบนหัว
ไปหรอก
Spike down.
Omen mid Omen mid
ในพี่เช่น
One enemy remaining.
พี่เช่นสุดท้ายผมเห็น
Can go snowman.
Spike planted. Feeling sight.
Nice, nice.
พี่แล้วมาของจริงว่ะแบบเต้นไง บอกแล้วมา
ไอ้เหี้ยแล้วตอนกู ulti โซว่ากระโดดขึ้นข้างบนพอดีมึงรู้ปะมันไม่โดนตัน ใช่ปีนขึ้นข้างบน
หัวปะ
พวกคน rotate เลยปะหรือว่าอยู่กัน
อยู่นั่นแหละ
Oh no.
ลาว retake ไอ้สัส
โอ้ย
Spike down A.
เสียงใหม่เฮ้ย
One enemy remaining.
ได้ปะวะได้อยู่แล้ว
ตายละ
จับวะชิเลน่าเอาให้โอ้ยเลส
Match point.
ได้แล้วกันไอ้เหี้ยกู leave B เลยนะถ้างั้นอะ
Spike planted.
ได้เลยเพื่อน
โอ้โหแพ้แล้วต้องรีบแล้ว
Enemy
เฮ้ยโว้แดด what the fuck
ใครจะสอนอะไรกูได้เหี้ยนี่ขิงกันที
เอ๊ะโอ้โห
Defenders
เอาจนได้ว่ะ